เก้านะครับที่
นะครับเป็นวันเลือก รับสมัครสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับ
ศาลาขาวนะครับตลาดอินโดจีน นะครับตั้งแต่เวลา ศูนย์แปดสามสิบถึง
ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึง
สิบหกสามสิบ
สิบหกนะครับ
นนะครับเป็นการจัดทำโครงการเลือกตั้งเชิง
หลังจากสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหารร่วมกับ
เชิงสมานฉันท์นะครับดังนั้นขอเชิญชวนนะครับขอเรียนเชิญ
กรรมการการเลือกตั้งประจำเทศบาลเมืองมุกดาหารก็จัดโครงการเลือกตั้ง
ท่านผู้สมัครนะครับ
เชิงสมานฉันท์นะครับ
ทุกกลุ่มทั้งกลุ่มของอิสระหรือตัวแทนหรือผู้สนับสนุน
จุดประสงค์เพื่อชี้แจงข้อกฎหมาย ระเบียบปฏิวิธีปฏิบัติต่างๆเกี่ยวกับการหาเสียงที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ
หรือผู้นำชุมชนนะครับ นะครับ หรือผู้ที่สนใจนะครับสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการการเลือกตั้ง
รวมทั้งมีพิธีปฏิญาณตนของผู้สมัครนะครับว่า จะไม่มีการกระทำใดๆที่ผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ
เชิงสมานฉันท์ได้นะครับก็สังเกตการณ์นะครับ
เราจะจัดพิธีเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์
จะมีการ ตอบข้อซักถามปัญหาข้อกฎหมายนะครับ
ในวันที่ สิบเก้าตุลาคม
ตั้ง ครับเพราะ
เวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นีไปนะครับอยู่ที่หอประชุมศาลาเรารัฐมุกดาหารตลาดอินโดจีนขอเชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับผู้สมัครทุกท่าน
ม มีกฎนะครับ มี หลักเกณฑ์วิธีการในการหาเสียงนะครับ
ผู้สนับสนุนผู้สมัครผู้ช่วยหาเสียงรวมทั้งผู้นำชุมชนท้องถิ่นประชาชนที่สนใจรวมทั้ง
ในการ ประกาศหาเสียงเลือกตั้งนะครับ
พี่น้องผู้สื่อข่าวนะครับไปร่วมพิธีด้วยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ข้อห้ามแล้วก็ข้อห้าม นะครับ